สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มนะคะในช่องแหม่มยูสคานะคะลูกค้าและมาพบกับแหม่มที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะลูกค้าที่เสรีไทย 68 นะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลย Mitsubishi Attrage นะคะ 1.2 GLS ค่ะลูกค้าปี 2018 นะคะลูกค้ารถคันนี้ไมล์น้อยค่ะไมล์แค่ 90,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะลูกค้าและรถสวยมากๆนะคะคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดนะคะทั้งภายในและภายนอกค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็น body สีขาวนะคะออกแบบนะคะมาในพร้อมกับกระจังหน้าของเขานะคะมีตราสัญลักษณ์ของมิตซูนะคะลูกค้าในส่วนของไฟนะคะลูกค้าไฟจะได้ไฟเป็น multi reflector นะคะลูกค้าและได้ไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะรถคันนี้รถสวยมากๆนะคะและ มันจะบอกเลยพนักงานนะคะบริษัทมีรายได้แค่ 15,000 บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วค่ะในส่วนของยางนะคะยางก็จะได้ปีใหม่นะคะในส่วนของแม็กนี่เลย แม็กแท้มาจากโรงงานนะคะลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะในส่วนของกระจกก็มาพร้อมกับนี่เลยนะไฟเดียวนะคะลูกค้า ที่จับก็เหมือนกันนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ รถคันนี้นะคะสวยมากๆนะคะเป็นสีขาวนะคะและราคาเดี๋ยวแหม่มนะคะค่อยบอกลูกค้าท้ายคลิปดีกว่านะคะลูกค้า ในส่วนของรายละเอียดนะคะนี่เลยไฟนะคะก็จะได้ไฟ LED ค่ะลูกค้า นะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาดูรายละเอียดนะคะภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ รายละเอียดภายในรถนะคะลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะรถคันนี้นะคะลูกค้า พวงมาลัยของเขานี่เลยเป็นตัวท็อปเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้าคาดด้วยตัดด้วยสีแดงเนาะเป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า มีรถคันนี้นะคะ CD USB พร้อมนะคะลูกค้ารถคันนี้สวยมากๆนะคะลูกค้าภายในของเขานี่แบบบอกเลยสะอาดนะคะลูกค้าและรถคันนี้เป็นปุ่มนะคะ Engine Start นะคะลูกค้านี่เลยเดี๋ยวมันซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะลูกค้าภายในของเขานะคะถึงจะเป็นรถอีโคคาร์นะแต่ภายในของเขาดูกว้างนะคะสะอาดนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้าคาดด้วยสีแดงอย่างที่แหม่มแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะและนะคะยังได้พรมมาพร้อมนะคะและที่วางแก้วของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ภายในของเขานะคะมาบอกเลยถึงจะเป็นรถอีโก้คาร์แต่ภายในของเขานะคะ ดูกว้างขวางมากๆนะคะ ลูกค้าดูน็อตเลยน็อตของเขาทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ นี่เลยแหม่มให้ดูเลยนะคะ ลูกค้า รถสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของนี่เลยจะมียางอะไหล่เครื่องมือให้พร้อมนะคะ ลูกค้า ซีลทางมะพร้าวของเราก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ประมาณ24 กิโลประมาณนี้นะคะต่อ 1 ลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันมากรถอีโก้คาร์นะคะขับภายในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดมาบอกเลยประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแบบเลยค่ะ เรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องรถคันนี้นะคะมาบอกเลยเครื่องยนต์ของเขานะคะแห้งสนิทนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้าภายในตัวรถของเขานี่เลยน็อตนะคะ ทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้ายังไม่เจอไม่มีการไขนะคะรถนะคะ ไม่มีการชนหนักนะคะ ลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่ครบนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย เบอร์แหม่มนะคะ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้าหรือนะคะ ลูกค้าจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่ที่เสรีไทย 68 นะคะ และแหม่มบอกเลยรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ลูกค้า ใครเครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์เลยค่ะ รถคันนี้รถสวยมากๆนะคะ ลูกค้าแหม่มขอฝากนะคะแหม่มในช่อง Used Car ด้วยนะคะ ลูกค้าใครนะคะแล้วแหม่มนะใครที่ชอบรถนะรุ่นไหนสไตล์ไหนอะไรยังไงก็สามารถเม้นต์มาบอกแหม่มได้เลยนะคะแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ